สวัสดีครับพบกับช่องน้องแตงโมขี้ดื้อนะครับ อันนี้ก็มาดูเด็กๆกันนะครับบัวสวัสดีครับก่อนเร็ว ครับครับดี ครับ ดีๆวะ เออ สนี่ อ่าอ้วน อ้วนเจ็บขานะครับอ้วนเจ็บขา ไหนไหนไหนดูดิ นี่นะครับแม่ ขาบวมขาบวม เศร้าดื้อเลยปัจจุบันเจ็บขาแล้ว เศร้าดื้อเลยแตงโม วันนี้เราวันนี้โมมา นี่นะครับเด็กอ้วนเราเจ็บขานะครับไม่ดื้อแล้วนะครับแตงโมนะครับ หยุดดื้อแล้ว นี่นะครับก็ อาบน้ำเพิ่งเสร็จนะครับ อาบน้ำเสร็จแต่ดินเต็ม เล่นดินกันนะครับ สองพี่น้องเขา บัวบัว บัวบัว นี่ครับต้องได้เอาน้ำมาลด อ่า ดินนะครับถ้าฝุ่นเต็มบ้านเลยนะครับ <laughs> ฝุ่นเต็มบ้านเลยนะครับแม่แม่ นี่ครับบัวไอ้บัว บัวไอ้บัว บัวบัว ไหนทำหน้าหล่อๆให้แม่ดูดิเฮ้ยโม โอ้ ดูนะครับเอาหางมาฟาดหัวแล้วแตงโม ดื้อเท สาวโมขาหลัง <laughs> ชอบเตะขาหลังนะครับแม่แตงโมเรา นี่นะครับก็ได้มาอยู่ในร่มนะครับ ดีนะครับ เมื่อคืนเมื่อคืนแตงโม นอนตอนตีสองนะครับแม่แม่ พอยังไม่ชินกับน้องเท่าไหร่นะก็เลยยังไม่กล้านอนนะแต่คืนก่อนที่อ่ะที่ผมตั้งกล้องให้แม่แม่ดูนะครับ ไม่นอนเลยนะครับ แต่เจ้าบัวเรานอน สามสี่รอบเลยนะครับแต่ละวันแต่ละคืน แต่น้องบัวนอนง่ายนะครับแม่แม่น้องบัวนอนง่าย นอนแบบไหนก็ได้เปิดไฟนอนก็นอนครับ แต่แตงโมนี่ถ้าเปิดไฟไม่นอนเลย บัว บัวบัว บัวบัว วันนี้วันนี้นะครับ วันนี้จะไม่ได้อยู่กับเด็กๆนะครับ วันนี้จะเป็นคุณแม่นะครับ ที่ดูแลแทนเบนนะครับเพราะเบนจะได้ไป บุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์ประโคนชัยนะครับเลยจะได้กลับมาวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้จะไม่ได้อยู่กับเด็กๆนะครับแม่ๆก็ให้แม่แม่ผมนะครับ ดูแลแทนนะครับ แต่แม่ก็เข้าเก็บขยะอะไรเด็กๆได้ตามสบายนะครับ แต่กลัวแต่น้องบัวนะครับ <laughs> กลัวแต่น้องบัวนะเพราะว่าแม่ก็ไม่เคยอยู่กับน้องไม่เคยเข้าน้องนะครับ แต่แม่เข้าแตงโมได้สบายนะครับ เก็บขยะเก็บอะไรได้สบายนะครับ อ้าวหวยหวยอยู่บนหัวแตงโม เลขอะไรเอ่ยแม่แม่ เลขเจ็ด <laughs> ไหนสู สูดิ สูดิ อ๋อเลขเจ็ดนะครับเนี่ยเจ็ดอะไรนี่ ให้แม่ดูนะครับ <laughs> แตงโมให้หวยแตงโมให้หวย โอ้โมแตงโมให้หวยแม่บอก อันนี้อย่าดื้อเด้อเด็กๆเด้ออย่าดื้อเด้อไม่ได้อยู่ด้วย อย่าดื้อนะ เป็นเด็กดีเป็นเด็กดี เออเออ อันนี้คุณยายเอื้องคำกับ น้องน้ำมนต์ไม่อยู่บ้านนะครับ อันนี้ไม่อยู่บ้านนะครับ
ทางนั้นสิเลี้ยงหมาทางนี้สิเลี้ยงช้าง ต่อไปก็เฮ็ดคอกช้างนั่นแล้วมันสิได้เอาหมาไปไว้
งานเขาออกเร็วมากเลยนะครับแม่แม่ งานน้องบัวครับ แป๊บเดียวยาวนะครับ นี่ครับ อ้าวโชว์แล้วครับแม่แม่แตงโมโชว์นะครับ ทำอะไรโม อ้าวทำอะไรโม โชว์อะไรอย่างนี้ โชว์แค่นี้นะ โอ้ยสำนีของหัวจักโชว์เนาะ ตูดใหญ่ตูดใหญ่เด็กอ้วน เนี่ยก็พาแม่แม่มาดูเด็กๆกัน ดูน้องบัวนะน้องบัวสุดหล่อ บัวบัว บัวบัว อารมณ์ดีนะครับยืนโยก เจ้าบัว บัวบัว ไหนครับก่อนเร็วครับเร็วครับรอดิครับดิ ครับดิดิครับเสียงด้วยเสียงวะไหนเสียง เออ เด็กอ้วนนี่ไม่สนใจอะไรเลย ดูนะครับขุดหลุมนะครับไม่ต้องจ้างแมคโครนะครับบ้านหลังนี้นะครับ <laughs> ขุดหลุมเต็มเลยนะครับแม่ <laughs> แตงโมขุด เนี่ยตัวอิจฉาตัวอิจฉานะครับ เฮ้ย จินจินจิน นี่นะครับเด็กเด็ก นี่
แน่แน่แน่โม่ คือใจเขาถือ มันเก่งมันนอนดีๆมันเก่งมันย่ำขึ้น
โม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  ดูสายตาเขา
หาหมองนอน
สายตาเขา
ตีสองยังนอน
นี่นะครับแม่แม่ครับก็สำหรับอ่าคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับแม่แม่ครับก็อย่าลืมกดติดตามกด ติดตามให้ช่องน้องแตงโมคิดดื้อด้วยนะครับแม่แม่ครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับแม่คุณแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนบัวครับแม่แม่ก่อนเร็วครับ ครับไปดิ ครับดีๆเร็ว สวัสดีครับเร็วโม ครับไปดิ เสียงด้วย เสียงดีๆเสียง อ่าขี้ ขี้เกียจนะขี้เกียจเสียงแล้วไม่มีของกินนะ อ่าสำหรับ